สีขาวทิ่มเบี้ยสูงไล่ม้า สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวใช้เม็ดกินอีกครั้ง สีแดงเอาม้าหลบ สีขาวทิ่มเบี้ยยึดพื้นที่ สีขาวทิ่มเบี้ยขึ้นไป สีแดงปูสามเบี้ย สีขาวจึงทิ่มเบี้ยลงรู สีแดงทิ่มเบี้ยอีกตัวบุกขึ้นมา สีขาวเลือกถอยเม็ดกิน สีแดงใช้เบี้ย สีขาวกินโต้ตอบ สีแดงเอาโคนขึ้นสกัด สีแดงใช้เบี้ยกินโคน สีขาวใช้เบี้ยกินเป็นเบี้ย สีแดงใช้โคนกินเบี้ย สีขาวทิ่มเบี้ยจับม้า ม้าแดงถอยหลบ สีขาวหงาย สีแดงถอย สีขาวทิ่มเบี้ยอีกครั้ง สีแดงถอยเม็ดไปแลกเบี้ยหงาย สีขาวใช้ม้ากินโคน สีขาวเดินม้าแลกม้า สีแดงไม่แลกใช้เรือกินเบี้ย สีขาวจึงเอาขุนเข้าไปเพิ่ม สีแดงเดินเบี้ยผูก สีขาวกิน สีแดงกินลุก สีขาวถอยหลบ สีแดงขึ้นโคน สีแดงเดินม้าจับโคน สีขาวกินเบี้ย สีแดงลุก สีขาวบัง สีแดงลุก สีขาวขยับหลบ สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวกินเรือ ม้าแดงกินโคน จากนั้นสีแดงเอาเม็ดแลกเบี้ยหงาย สีขาวโดนสีแดงใช้ม้ากิน สีขาวจึงกินคืน สีขาวจะอ้อมหลัง สีแดงใช้ขุนปิด สีขาวพยายามจะเดินขุน สีแดงเริ่มเอาโคนไปบล็อก ระหว่างที่สีขาวเดิน สีแดงยังมีเบี้ยคว่ำจึงไม่ได้นับ สีขาวขยับขุนเข้า ฝั่งสีแดงกดดันพื้นที่ สีขาวยิ่งเขยิบริมกระดาน สีแดงยิ่งกดดัน สีขาวจับขุนเดินลงมา สีแดงเดินโคน สีขาวถอยขุน สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวขยับ สีแดงนำเบี้ยหงายเข้ามา สีขาวยังคงเดินต่อ จากนั้นสีขาวเดินเข้ามุม สีแดงเดินโคน สีขาวเดินอีกหนึ่งครั้ง สีแดงปิดเกม ลุก จน